ไม่ใช่ค่ะสุดยอด host วันนี้นะคะก็อยากบอกว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นเนาะกับการที่เราได้มาทำชั่วโมงส่งพลังอันนี้ค่ะแอมอยากจะขออนุญาตนะเดี๋ยวแอมขอดูนิดนึง น้องหนึ่งอยู่ในห้องไหมคะ น้องหนึ่งไม่อยู่เนาะ น้องวลินทร์ได้ไหมคะน้องวลินทร์ น้องวลินทร์นับหนึ่งค่ะ <laughs> ไม่สะดวกเดี๋ยวแอมเป็นเอง
คุณแอมพอดีอยู่ต่างจังหวัดจะไม่สะดวกค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
การเลยนะคะวันนี้เอาเลยค่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นเนาะชั่วโมงทรงพลังของการมีพลังเราก็ต้องแชร์แบบมีพลังนะคะใครไม่มีพลังก็เก็บเอาไว้ในใจแต่ว่าเวลาแชร์ต้องมีพลังโอเคไหมคะ <laughs> เราจะส่งพลังกันแล้วไปให้เพื่อนๆเราที่ไม่ได้มีโอกาสมาเข้าร่วมในห้องนี้เราคือผู้โชคดีนะคะผู้ที่จัดสรรเวลาแล้วรู้ว่าเวลามีค่าเพราะฉะนั้น1 นาทีอันมีค่าใครตื่นเต้นก็โชว์พาวออกมาเลยนะคะยกมือหรือไม่ก็กดเปิดมาเลยค่ะกดหัวใจเข้ามาเลยค่ะเรียนเชิญท่านแรกเลยค่ะ ท่านใดสะดวกอยากแบ่งปันเพื่อนๆความรู้สึกในใจ เชิญค่ะพี่จี๊ดเปิดไมค์แล้วมีพี่ผู้อยู่ด้วยหรือเปล่า
<laughs> สวัสดีค่ะคุณแอม
เชิญค่ะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะพี่จี๊ดค่ะเชิญค่ะ
เปิดหน้าจอไม่ได้ยังไม่สวย <laughs>
ไม่เป็นไร เอาแค่เปิดใจหัวใจมาเสียงมาโอเคเชิญค่ะ
ยังเป็นคุณแจ๋วอยู่ วันนี้อยากแชร์นิดนึงค่ะ
เยี่ยมเลยเชิญเลยค่ะพี่จี๊ดค่ะ
อันดับแรกก็ต้องขอบคุณท่านด็อกเตอร์ ขอบคุณคุณแอมนะคะ ที่ทำห้องนี้ขึ้นมา แล้วก็จะตั้งใจเข้า แล้วก็จะเรียนรู้ วันนี้ประทับใจวิทยากรจังเลยค่ะ พี่มุ้ยใช่ไหมคะ พี่มุ้ยใช่ไหมคะ ที่วันนี้ทำหน้าที่อ่ะ ฮัลโหล
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่มุ้ยค่ะ
พี่มุ้ยทำหน้าที่ดีมากเลย <laughs> ฟังแล้วลื่นไหล ฟังแล้วอารมณ์ดี น้ำเสียงโอ้โห ฟังแล้ว มีความสุขอะค่ะ <laughs> แล้วก็ได้พลังนะคะ ก็ห้องนี้มีประโยชน์มากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับท่านดร.กับคุณแอมที่พยายามสร้างสรรค์ห้องนี้ให้มีประโยชน์กับทุกคนนะคะ จะเรียนรู้และพัฒนาค่ะ และพยายามทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำ ใช้ห้องนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณพี่จี๊ดค่ะกดหัวใจพี่จี๊ดด้วยนะคะแค่นี้ก็ปลื้มแล้วค่ะมีความสุขแล้วนะคะพี่มุ้ยต้องเป็นอะไรนะคะ host อีกต่อไปนะคะเป็น host ที่เยี่ยมยอดพี่จี๊ดบอกว่าตื่นเต้นปลื้มนะคะแล้วก็มีความสุขนิ่งมากนะคะสามารถทำงานได้ด้วยเนาะยอดเยี่ยมแล้วค่ะกดหัวใจให้พี่จี๊ดด้วยเรียนเชิญท่านต่อไปแล้วค่ะเปิดไมค์ค่ะ1 นาทีอันมีค่าใครอยากคว้าเป็นชีวิตของคุณนะคะเชิญค่ะ นับ3ค่ะ นับ2ค่ะ
ค่ะคุณแอม
เชิญ ค่ะ
ชนกัน
อ๋อ ชนกันเหรอคะเอาไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวแชร์แป๊บนึงค่ะ
เอาเชิญพี่วรินทร์ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่ค่อยสะดวกอะไรเท่าไหร่แต่ว่าก็พยายามทำ ITT ค่ะก็ส่งไป วันละ15คนประมาณเนี้ยนะคะก็มีการตอบรับมาค่ะ วันละคนก็ยังดีค่ะแต่คราวเนี้ยก็กำลังหาวิธีว่า พอเขาตอบมาแล้วแล้วทำยังไงเราถึงจะสื่อสารได้ต่อเนื่องนะคะขอบคุณค่ะคุณแอมค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะกดหัวใจคุณวรินทร์ด้วยค่ะเรียนเชิญน้องไก่เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่แอม ค่ะสวัสดีค่ะคุณนุ่มและก็ท่านดรซันนี่และก็คุณแอมและทุกๆท่านในห้องนี้นะคะ ค่ะ ก่อน เช้านี้ตื่นมา6 โมงอะค่ะแต่ก็มาเปิด Messenger ก่อนนะคะที่เราได้ส่งไปอะค่ะพอดีที่ส่งไปเมื่อวันที่27นะคะก็2 วันแล้วแล้วก็มีคน ทักมา1ท่านนะคะแล้วก็เลยได้ส่งสคริปต์ที่2ให้ในเช้านี้ และก็เมื่อกี้อะค่ะทำตามที่พี่มุ้ยอะค่ะกล่าวนำทุกขั้นตอนนะคะตั้งแต่การเลือก ดูโปรไฟล์แล้วเราอยู่ในสายธรรมะใช่ไหมคะก็ต้องดูส่วนนี้นิดนึงแล้วถึงจะส่งข้อมูลให้แล้วถึงจะแบบทักไปนะคะเช้านี้ก็ทักไป1ท่านทักปุ๊บไม่ถึง5 นาทีก็มีการแบบตอบกลับมาว่าครับขอศึกษา ก่อนนะครับก็ได้ส่งเป็นสคริปต์ที่1ที่2และก็ที่3พร้อมกับได้ส่งวิดีโออะค่ะไปสองคลิปด้วยอะค่ะค่ะก็ตื่นเต้นดีอะค่ะแต่เราต้องพยายามติดตามคนเก่าๆอะค่ะ สังเกตว่า คนที่เล่น Facebook อะค่ะ คือแบบตื่นมาปุ๊บต้องรีบดูเลยค่ะดู Messenger เลยค่ะไม่นั้นเราจะพลาดโอกาสจริงๆที่จะได้ส่งสคริปต์ให้เขาอะค่ะค่ะไก่ขอแบ่งปันแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะพี่ไก่กดหัวใจพี่ไก่ด้วยนะคะสุดยอดเลยค่ะพี่พรศรียกมือมาแล้วเรียนเชิญพี่พรศรีเลยค่ะจากแดนไกลค่ะเชิญพี่พรศรี
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอม ดรซันนี่คุณนุ่มและทุกท่านในห้องนี้นะคะ นี่พี่พรศรีก็ยังอยู่ในกลุ่มสุขภาพอยู่ค่ะ เพราะกลุ่มสุขภาพนี่คิดว่าเราจะได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ธุรกิจไปด้วยนะคะ ก็ส่งไปวันนี้ส่งไป3คนค่ะวันนี้ ที่ส่งไปเมื่อวานก็ยังไม่มีการตอบรับค่ะ ก็พี่พรศรีก็ทำออฟไลน์ไปด้วยนะคู่กันนะคะพอวันนี้พี่พรศรีก็มีสั้นๆแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยนะคะกดหัวใจพี่พรศรีด้วยค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปเลยท่านใดสะดวกเปิดไมค์ขึ้นมาเลยนะคะเชิญค่ะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ อยู่ไกลแค่ไหนแต่ใจเราใกล้นิดเดียวนะคะ ท่านใดไม่ได้ลงทะเบียนก็ลงทะเบียนนะคะเพราะจะปิดรับแล้วนะคะเร็วๆนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อีขออนุญาตได้ไหมคะ
เชิญพี่อีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนนักเรียนโปร10ทุกท่านค่ะ หลักการของอีทน่ะ อีทจะโพสต์ story ใช่ไหมคะ แล้วอีทจะมาดูว่าใครอะมากด like story อีทบ้าง อีทก็จะได้คนใหม่ๆเนี่ยค่ะรายชื่อของอีทที่อีทจะต้องทำงานสอดคล้องส่งไป เช้านี้อีทได้มา4รายชื่อนะคะ อีทก็ส่งสคริปต์ที่หนึ่ง เนี่ยไปทั้งหมดละ4ท่าน แล้วก็มีสคริปต์ที่3ได้2ท่านนะคะสคริปต์ที่3เนี่ยมันเชื่อมโยงที่ว่า เราก็จะลุ้นว่าจะได้ส่งวิดีโอในครั้งต่อไป นะคะแล้ว พอเสร็จแล้วมาถึงเรื่อง การ follow up อีทมี follow up เมื่อวานตอนก่อนนอนนะคะ มี downline อีทเนี่ยคือพี่พยาบาลพี่บางออนนะคะท่านอายุ70แล้วใช่ไหมคะแล้วท่านก็แบบไม่สามารถมาเข้าห้อง Power Hour ได้เนื่องจากว่าวิถีชีวิตท่านเนี่ยท่านตื่น 10 โมงเช้า ท่านไม่สามารถที่จะมาเข้าได้แต่ท่านฟังเทปที่อีท ก๊อปจากห้องนี้ไปให้ท่านฟังแต่อีทก็สอนระบบอะ สอนว่าการทำงานมันยังไงเนี่ย แล้วเสร็จเขาก็ใช้อย่างเงี้ยเขาก็คิดไปในจังหวะ automatic ในชีวิตประจำวันเขาก็ไปเจอลูกหลานเหลินเขาก็บอกไปทีนี้ไอ้หลานอ่ะมันก็ให้ เพิ่ม ID Line โดยเบอร์โทรศัพท์ เขาก็คุยกับอีทว่าน้องอีทมันให้เนี่ยแล้วพี่อ่ะจะส่ง ไอ้คลิปวิดีโอเนี่ยไปให้มันได้ยังไงเพราะพี่คุยกับมันแล้วมันจะฟังวิดีโอไอ้บอกอ๋อเอาเลยเอามือถือมาเอารูดหน้าไปอ้าวมาคลิกตรงหน้าหลักเสร็จเห็นรูปคนไหมแตะรูปคนแตะรูปคนแล้วเจอรูปนี้อ้าวมา ID Line เนี่ยมันมีการเติม ID Line กับหมายเลขโทรศัพท์มาแตะตรงหมายเลขโทรศัพท์กดหมายเลขโทรศัพท์เบอร์อะไรอุ้ยน้องอีทเก่งจังเลย สรุปเราก็พา downline ส่งคลิปวิดีโอได้สำเร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็น follow up ตัวอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆไม่อยากโม้นะมีเยอะนะมีอะไร Amazing เยอะแยะเลยเพื่อนสนุกสนุกอ่ะแล้วเสร็จ อีก็จะไม่ทันเวลาไงคะที่จะต้องทำ story ก็ด้วยความชำนาญเร็วมากเลยค่ะในระหว่างวันเนี่ยเราก็มีการก๊อปรูปภาพอะไรไว้เผื่อไว้เราจะทำ story อะไรที่มันสอดคล้องในเหตุการณ์ประจำวันแล้วเอาข้อความอะไรเข้ามาใส่ ก็ได้รูปภาพทำ story ต่อไปค่ะเพราะว่าพออีทำ story ทุกวันน่ะอีจะรู้เลยว่าไอ้คนที่มากดไลค์อ่ะเขาชอบอะไรประเภทไหนจะได้เชื่อมโยงกันถูกในการส่งสคริปต์ โอ้ยมันสนุกสนุกแล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่มุ้ยมากนะคะ Amazing มากเลยค่ะพี่มุ้ยค่ะ โอ้ยอีท ชอบประทับใจตรงที่พี่มุ้ยบอกว่าเก็บตกนะคะ สคริปต์คุณแอมอย่างนี้สคริปต์ดรเซนนี่อย่างนี้โอ้โหแล้วอีกก็โจทย์เลคเชอร์ตามเลยค่ะพี่มุ้ยค่ะโอ้ยชื่นใจค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะกดหัวใจพี่ด้วยนะคะเห็นไหมคะการ follow up เนาะพี่ก็แอบมาโม้ค่ะบอกอู้เนี่ยเพราะว่าฉันเรียนจากเขามานั่นก็เลยทำได้ประมาณนี้เนี่ยตื่นเต้นนะคะถึงจะบอกว่าทำได้ตลอดเวลาธุรกิจของเรายอดเยี่ยมกดหัวใจให้ท่านด้วยเรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะใครยังไม่ตื่นเต้นไม่ต้องกดมานะคะใครตื่นเต้นกดมาได้เลยนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะเพราะเราจะส่งพลังแห่งความตื่นเต้นไปให้เพื่อนๆนะคะ นับ3ค่ะ
มิวค่ะแม่
นับ2 เชิญมิวลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็วันนี้มิวก็หารายชื่ออยู่นะคะแต่ก็ได้ประมาณ 2-3 คนค่ะเดี๋ยวว่าจะไปส่งตอนที่ว่างกว่านี้นะคะก็ สำหรับตัวมิวนะคะเมื่อประมาณวันสองวันที่แล้วเนี่ยมิวก็ส่งไป4คนนะคะแต่วันนี้ก็ตอบกลับมา1คนนะคะเขาบอกว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่ามิวส่งเข้าไป ในของไปหาในกลุ่มคนหางานออนไลน์นะคะแล้วก็หารายได้เสริมก็มิวก็นอกจากไปหาตรงที่ใน member ใช่ไหมคะ New to the Group อย่างเงี้ย ก็มิวก็ไปหาตามที่เขาแบบโพสต์หา ในหน้ากลุ่มด้วยนะคะก็ดูว่าใครหาอะไรได้บ้างนะคะเขาอยากได้งานแบบไหนนู่นนี่นั่นมิวก็ไป หาตรงนั้นด้วยก็คือเราก็ส่ง Messenger ไปหาเขาเลยนะคะว่าแบบว่า ตอนก็แนะนำตัวเองก่อนว่าแบบชื่อมิวนะคะพอดีว่าเห็นเขาโพสต์ในกลุ่มว่าอยากหางานอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ มิวก็เลยบอกก็ส่งไปตามสคริปต์นั่นแหละค่ะทำนองเดียวกันเลยว่ามิวก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันเพื่อแบ่งปันโอกาสนะคะไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยได้งานตามที่เขาต้องการหรือยังถ้าเกิดว่ายังเนี่ย มิวก็หรือว่าอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะมิวก็สามารถแบ่งปันข้อมูลให้ได้นะคะอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าก็บอกเขาไปว่า หรือว่า ถ้ายังแล้วอยากได้ข้อมูลเนี่ยก็บอกมิวได้เลยนะคะก็จะไม่ได้ถามเขาว่าเขาอยากได้สนใจไหมหรือว่าไม่สนใจหรือเปล่าบอกเราได้นะคะมิวก็จะไม่ได้ส่งไปแบบนั้นก็ส่งคิดว่าส่งไปยังไงก็ได้นะคะให้คำตอบเนี่ยมันเข้าทางเราทั้งสองทางนะคะก็ส่งไปประมาณนี้แต่วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปตอบเขาอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะคะว่าโอ้ส่งไป4คนก็มีหวังส่งกลับมาได้1คนเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอย่างนี้นะคะก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันว่าเราจะได้ส่งข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้วนะคะก็ขอแบ่งปันเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหตื่นเต้นไปกับน้องมิวด้วยเลยนะคะกดหัวใจให้น้องมิวด้วยค่ะตื่นเต้นนะคะแม่ตื่นเต้นเต้นนะคะไม่ใช่ตื่นเต้นธรรมดาตื่นเต้นเต้นนะคะเรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะท่านใดตื่นเต้นมาเลยค่ะ มาแบ่งความตื่นเต้นให้เพื่อนๆอย่าเก็บตื่นเต้นไว้คนเดียวเพื่อนๆจะได้ตื่นเต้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 นด้วยกันนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็
ใช่
ดีใจมากค่ะได้ฟังเสียงพี่มุ้ย <laughs> แล้วก็โอ้ จิไอ้นี่ไปค่ะมันพิ้วค่ะทำไปก็ลื่นไหลอะค่ะก็ได้มีโอกาสเข้าไปทักทายค่ะ ทักทายหลายๆคนนะคะเพราะว่ามีอยู่เยอะอะค่ะ ติดตามค่ะคนที่วันนั้นท่านดรก็บอกว่าให้เราไปติดตามคนเก่าๆของเราอะค่ะ ให้เขาตามเขามารักษายอด คนละ200 200คะแนนค่ะ ก็วันนี้ที่ทำอยู่เข้าไปก็ได้เข้าไปติดตามนะคะ คนเก่าๆที่เข้าไปทักอะค่ะแย่มเขาก็ถามกลับมาเลยค่ะว่า ให้ช่วยคิดให้หน่อยค่ะว่าเขาจะซื้อโก ต้องเท่าไหร่ได้ยังไงแล้วก็จะเอาแพลตินัมเขาจะได้ยังไงค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะตอนนี้ส่งไปแล้วค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวขอเขาคิดดูก่อนค่ะว่าจะเอาโกหรือแพลตินัมนะคะ <laughs> แล้วก็ได้เข้าไปค่ะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ก็ไล่ เช็คคะแนนให้ทีมงานนะคะที่เขากำลังจะปิดยอดกันนะคะวันนี้วันสุดท้ายเนาะ ก็ เลยได้มีโอกาสเข้าไปดูองค์กรตัวเองก็ดีใจมากเลยค่ะตอนนี้คะแนนท่องเที่ยวขึ้นไป97คะแนนแล้วค่ะ <laughs>
สุดยอดเลย
แล้วก็ <laughs> ค่ะก็อ๋อมันทำง่ายอย่างนี้เองนะคะ <laughs> ค่ะก็ดีใจค่ะดีใจเดี๋ยว ตอนที่เนี่ยค่ะตอนที่เขาทำนะคะเข้ามาก็ใช้ วิธีการติดตามคนนะคะเหมือนที่ใน Power Hour สอนนะคะก็จะบอกให้ทีมงานเข้าไปตามทีมงานช่วยไปตามก่อนคนใกล้ตัวเขาอะค่ะคนที่ทานอยู่แบบเนี้ยค่ะก็ไปชวนเขาบอกให้เขาชวนเขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มกันเพราะว่าเขาทานอยู่คนเดียวใช่ไหมคะแล้วก็มีพี่อะค่ะพี่คนนึงอย่าพี่เขาอยู่คนละที่กันนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้จักกันนะคะเป็นทีมงานลึกๆอะค่ะก็เลยบอกพี่สมหมายไปตามพี่ทิพพรเข้ามาหน่อยพี่พิมพรเข้ามากับเราหน่อยค่ะว่าให้เขาอยู่คนเดียวเขาทานอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่ามันก็แบบน่าจะใกล้หมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลย พี่เขาก็ส่งข่าวมาให้อะค่ะว่าพี่เขาแบบรู้สึกแบบมันยังไม่ดีเลยรู้สึกแบบยังแบบ ยังอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังแบบไม่ค่อยเข้าใจอะไรแบบเนี้ยว่ามันเปลืองหมดแล้วพี่ก็จะหยุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้มีโอกาสติดตามพี่เขา อีกทีหนึ่งอะค่ะพอติดตามให้ความมั่นใจแล้วก็เนี่ยค่ะชวนเขาเข้ามาในกลุ่มของเราแล้วก็ชวนเขาเข้ามาในบริษัทอะค่ะพี่เขาก็ตัดสินใจที่จะซื้อแพลตินัมที่2นะคะเพื่อจะทานเองอะค่ะ ค่ะแล้วพอเนี่ยค่ะล่าสุดพี่เขาบอกว่าไปตรวจเลือดมาค่ะค่าเลือดเขาดีขึ้นค่ะ นะคะก็เลยดีใจมากเลยค่ะว่าเอาเราใช้วิธีการช่วยกันติดตามอะค่ะแล้วก็ดูแลต่อกันเป็นทอดๆอะค่ะแล้วก็มีโอกาสได้พาคนที่ทานอยู่อะค่ะได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของเราแล้วก็มีส่วนร่วมเห็นหลายๆคนนะคะค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะกดหัวใจให้อีลิทด้วยนะคะสุดยอดเลยค่ะอีลิทก็ทำงานเดิมก็ยังไม่หมดแล้วนะคะหาคนใหม่ก็จะไม่ทันนะคะขออนุญาตไปสารงานเดิมก่อนนะคะก็ดีใจกับท่านด้วยนะคะยกหัวใจให้ท่านนะคะมีคนยกมือมาแล้วพี่นันค่ะ1 นาทีอันมีค่าเชิญพี่นันค่ะ
สวัสดีนะคะพี่แอมค่ะ ก็ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ กำลังนั่งรอพบกันกับลูกค้านะคะท่านหนึ่งที่เคย สั่งซื้อสินค้าพอดีเมื่อประมาณวันก่อนเขาสั่งซื้อตัวโปรของโปรไบโอติกมาค่ะแล้วก็เขาทักมาเราก็เลยได้คุยเรื่องโปรโมชั่นของแพลตินัม แล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะกำลังนั่งรออยู่ แล้วก็ แต่ในขณะที่ได้นั่งรอเนี่ยค่ะก็ จะขาดเข้าห้อง Power Hour ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่า ได้ฟังในช่วงของพี่มุ้ยที่พี่มุ้ยเป็น host นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นการส่งไม้ต่อให้เราได้เห็นว่าการเป็น host นะคะไม่ได้จำเป็นต้องมีเฉพาะแต่ ท่านดร.หรือพี่แอมที่ทำได้เท่านั้น วันนี้พี่มุ้ยเป็น host ที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ในขณะที่นั่ง run ไป งานอยู่ด้วยอะค่ะก็ได้ไอเดีย ในการที่เราอะค่ะจะคุยยังไงเพื่อที่จะ ให้ลูกค้าท่านเนี้ยค่ะในการที่บอกโปรโมชั่นของ Platinum 1 Platinum 800 บาท 2 Platinum 3,200 3 Platinum 6,400 อะค่ะก็ได้ข้อคิดจากสิ่งที่พี่มุ้ยได้นำในตอนเป็น host นะคะแล้วก็ ข้างในตอนนี้ค่ะในขณะที่ฟังพี่มุ้ยอะค่ะก็ได้รับพลัง ในภาวะอาว่าพอดีเห็นทีมงานของพี่ไก่อยู่ในห้องนี้แล้วก็พี่ไก่เป็นคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นก็เลยเกิดความคิดจากในขณะที่ อยู่ในห้อง Power Hour เนี่ยแหละค่ะว่าเดี๋ยวจะเอาสิ่งนี้ค่ะไปจัดทำในที่ ร่วมมือกันกับพี่ไก่แล้วก็ไปจัดทำในนอกเวลาแล้วก็พัฒนา พี่ไก่ แล้วก็ให้เชียร์พี่ไก่ให้เป็นโปร5แล้วก็จะ มีตัวอย่างดีๆจากพี่มุ้ยข้างในวันนี้ที่ยิ่งทำก็ยิ่งเก่งขึ้นแล้วก็คมขึ้น เห็นพี่มุ้ยเป็น host มายังไม่ทันได้ถึง 5-6 ครั้งเลยแต่วันนี้พี่มุ้ย มีคำพูดที่คมแล้วก็เฉียบแล้วก็แนะนำแนวทางที่ดีมากถ้าใครเป็นคนใหม่ๆแล้วก็ ข้างในวันนี้แม้จะไม่ได้หารายชื่อแต่ทำใน สิ่งที่พี่มุ้ยได้สอนแต่ละขั้นตอนในการเข้าไปหาคนใน Facebook หรือคำพูดของพี่มุ้ยแล้วจด wording ไว้แล้วก็ไปทำต่อเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆแล้วก็พัฒนาตัวของคนนั้นผลลัพธ์อยู่ที่ตัวคนนั้นได้เกิดผลจริงๆมากๆค่ะพี่แอมค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
คุณพี่นันค่ะกดหัวใจให้พี่นันด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมเลยวันนี้นะคะทุกคนได้ อะไรจากพี่มุ้ยเยอะเลยนะคะขอบคุณพี่มุ้ยด้วยนะคะก็เรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะท่านใดสะดวกตื่นเต้นมากค่ะเราจะตื่นเต้นเต้นไปนะคะเพราะคุณตื่นเต้นมาแล้วหนึ่งเราจะตื่นเต้นเต้นแล้วก็จะตื่นเต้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 นกันนะคะโอเคนะคะเชิญค่ะนับ3ค่ะ นับ2ค่ะเชิญน้องฝ้ายค่ะเชิญค่ะน้องฝ้ายค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอมสวัสดีท่านดรนะคะสวัสดีพี่มุ้ยนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะวันนี้นะคะพี่มุ้ยพาดำเนินการในการทำชั่วโมง Power Hour นะคะใน15นาทีแรกเนาะต้องบอกว่า ขั้นตอนในการทำเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ <coughs> ทำให้เราอยู่ในชั่วโมง Power Hour ด้วยกันนะคะแล้วก็วันนี้นะคะในส่วนของฝ้ายเนาะฝ้ายเพิ่มรายชื่อนะคะได้4รายชื่อนะคะมากกว่าทุกครั้งนะคะแล้วก็ส่งสคริปต์ไปแล้ว3รายชื่อนะคะอีกรายชื่อที่4ยังไม่ได้ส่งนะคะเพราะว่ายังเช็คโปรไฟล์เขาอยู่นะคะแล้วก็ยังไม่มีการตอบรับกลับมานะคะ แต่ก็เชื่อว่านะคะพี่มุ้ยพูดนะคะในชั่วโมง Power Hour นะคะทำให้ได้พลังในตรงนี้ค่ะว่า คนไหนที่ทำคนไหนที่ลงมือทำในตามขั้นตอนหรือได้ลงมือทำแล้วนะคะเราก็จะเป็นคนที่ได้แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ลงมือทำน่ะจะไปคาดหวังว่าสิ่งที่เราจะได้มันไม่มีทางแน่นอนค่ะ แล้วก็เชื่อว่า ในชั่วโมง Power Hour ที่ฝ้ายได้ทำมาเนี่ย ทำให้ฝ้ายได้เอาประสบการณ์เหล่านี้ค่ะ ได้เอามาใช้ในการทำเป็นขั้นเป็นตอนนะคะแม้ว่าต้องไปเจอกับผู้คนออฟไลน์นะคะก็ทำให้เราไม่ ได้กลัวนะคะแต่ยังใช้ในการ ขั้นตอนของชั่วโมง Power Hour เนี่ยค่ะเอามา ออกแบบนะคะเอามาคุยในหน้างานมันได้จริงๆนะคะแล้วก็ตอนนี้ฝ้ายก็ยังอยู่ในการที่ ดูแลในลูกค้าเก่านะคะแล้วก็เพิ่มลูกค้าใหม่นะคะก็วันนี้นะคะตื่นเต้นมากๆเป็นอีกชั่วโมง Power Hour ที่ทำให้นักเรียนนะคะ ได้มีความตั้งใจแล้วมากขึ้นทุกๆวันค่ะขอบคุณค่ะพี่แอมขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องฝ้ายค่ะกดหัวใจน้องฝ้ายด้วยนะคะเรียนเชิญท่านต่อไปเลยใครตื่นเต้นมาเรียนเชิญนะคะไม่ต้องรอเรียกนะคะไม่มีอายกันนะคะตื่นเต้นเต้นจะได้มีคนเต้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 นต่อไปนะคะ นับ 3ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะพี่จีเชิญค่ะ
วันนี้ตื่นเต้นกว่าทุกวันค่ะ Upline เรามา พูดให้ฟังแล้ว แบบมีพลังอีกเพิ่มเนาะ พลังยิ่งเยอะค่ะ คือนัดหมายไว้แล้ว เราไปแต่งงานไว้แล้วแต่เขาปฏิเสธเราเขาบอกอย่าล้างเราเมื่อตอน2 โมงกว่าๆถามว่าเสียใจไหมคะแต่เขาบอกว่ายอมตาย ถ้าเรื่องสุขภาพเดี๋ยวก่อนนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกว่าจ้าถ้างั้นก็ คุณพี่สะดวกแล้วค่อยว่ากันนะคะอย่ารอนะคะ อย่ารอให้ติดเตียงหนูเข้าไปช่วยพี่ไม่ได้นะคะ ค่ะก็ตอบไปอย่างนี้ค่ะสั้นๆ ก็ไปนวดไปดูแลเขาอะนะ แต่พอดีแล้วก็ไม่ไปซะอย่างนั้นค่ะ ทำทุกวันค่ะได้พลังทุกวันแล้วก็ขอขอบคุณประสบการณ์ทุกท่านนะคะแล้วก็ขอขอบคุณท่านดร.ท่านแอม ที่สอนแล้วก็โดยเฉพาะวันนี้ คุณ ท่าน
พี่มุ้ยค่ะ
พี่มุ้ยค่ะ พูดได้ละเอียดและท่านพูดไปเคิ้มไป แล้วจดจ่อไปแล้วค่ะ เสียงหวานแว่วก็อยู่ในหัวใจ พร้อมที่จะฟังแบบเข้าใจค่ะเข้าใจทุกท่านนะคะทุกอาจารย์แล้วก็ประสบการณ์ทุกคนไม่ใช่ว่า จะ ทุกวันนะคะแล้วก็ทำทุกวันค่ะ พี่จิทำได้ทุกท่านก็ต้องทำได้นะคะฝันให้ไกลไปให้ถึงไม่ยอมแพ้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณพี่จิค่ะลงคำคมด้วยไหมคะลงคาถาก่อนจากนะคะขอบคุณพี่จิกดหัวใจพี่จิด้วยนะคะยอดเยี่ยมเลยค่ะท่านใดตื่นเต้นมาค่ะนับ3ค่ะ นับ2ค่ะนับ1ค่ะพี่หมีเชิญค่ะพี่หมี
พี่หมีก็ทำต่อกับ2คนเมื่อวานนี้นะคะ ก็เมื่อวานส่งไป ว่าพี่หมีเนี่ยดูแลตัวเองใช่ไหมคะใช้สคริปต์ที่3นั่นแหละค่ะ เขาบอกว่าเขาก็ยกนิ้วโป้งมานะคะเขาบอกว่าครับ แล้วเขาบอกกำลังกลับบ้านเขาก็ทำแกร็บส่งอาหารที่วัดไร่ขิงนะคะ ตอนนี้ก็เลยมาคุยต่อว่าไม่เห็นตอบพี่หมีมาเลยค่ะเมื่อวานนี้ พี่หมีก็ก๊อปปี้สคริปต์ที่3ส่งไปใหม่นะคะ เขาบอกผมยังไม่เข้าใจในรายละเอียดเลยครับ เนี่ยนะคะบางทีเนี่ยเขาคำว่าสนใจของเขานะมันเขาคิดว่าเขาจะต้องตัดสินใจทั้งที่เขายังไม่เข้าใจอะค่ะก็เลยเขียนไปบอกเขาว่า พี่หมีเพียงต้องการที่จะถามค่ะว่าเปิดใจไหมสนใจไหมเพราะว่าเรื่องการ activate ยีนมันเป็นเรื่องใหม่นะคะพี่หมีสามารถค่อยๆให้ข้อมูลได้ถ้าเปิดใจหรือสนใจพี่หมีจึงจะส่งข้อมูลให้ค่อยๆศึกษาค่ะ นี่ก็รอเขาตอบนะคะส่วนพี่ผู้หญิงก็พอดีเห็นรูปเขาสวยสง่ารูป ก็ส่งไปว่าชอบรูปนี้ค่ะแล้วก็ก๊อปรูปนั้นลงไปในข้อความเขานะคะเขาบอกว่าแต่พี่อ้วนมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เลยเข้าทางอีกแล้วนะคะเขาตอบมาแล้วเดี๋ยวเราไปคุยต่อค่ะ แล้วก็ตอนช่วงที่ให้ทำ เกี่ยวกับการโพสต์ใช่ไหมคะพี่หมีก็ไปวิ่งไปที่กอมะลินั่นแหละค่ะ แล้วก็วิ่งกลับมาค่ะ <laughs> ครบค่ะทำครบค่ะสวัสดีค่ะ
ยอด เลยค่ะกดหัวใจพี่หมีด้วยนะคะ ตื่นเต้นเต้นมาเราจะตื่นเต้นเต้นไปค่ะ จะมีใครอยากแบ่งปัน3ค่ะ2ค่ะ1ค่ะ0ค่ะ แอมขอแบ่งปันนะคะ วันนี้ก็ทำได้หลายอย่างเนาะอยากบอกว่ามีอยู่ท่านหนึ่งแอมติดต่อไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วโหวันนี้ตอบแอมกลับมา ว่าอะไรรู้ไหมคะ ตื่นเต้นแอมตื่นเต้นค่ะ เขาบอกว่า ขอตัวอย่างให้พี่หน่อยค่ะ อยากกินแล้ววันนี้มันลบไปหมดในข้อมูลส่งข้อมูลมาด่วนแอมโอ้โหดีใจจังเลยแล้วติดต่อตั้งแต่ธันวาค่ะ <laughs> เมษานี่เขาเพิ่งคุยกับเรานะคะ ว่าเขาอยากกินแล้วเห็นไหมคะก็อยากจะบอกจริงๆขาดการติดต่อไปเกือบ2 เดือนนะคะเขาไม่ได้คุยกับแอมเลยแอมให้ข้อมูลไปเสร็จเราโทรหากันแล้วก็จบค่ะจบแค่นั้นคือแอมจะไม่ได้ตามใครนะคะแอมก็บอกว่ารอว่าเขาเข้าใจแล้วเขาจะกินก็คงมีรอตังค์อยู่อะค่ะนะคะมีตังค์แล้วก็มาคุยกันนะคะมีตังค์เป่าตุงก็มาคุยกันนะคะก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีเคสหนึ่งหูชอบโทรมาตอนเช้าค่ะแอมก็เลยต้องใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก็คือเครื่องนี้ค่ะเพราะถ้าใช้เครื่องนั้นเห็นหมดเลยค่ะหน้าจอกำลังโชว์อะไรอยู่นะคะชอบโทรมาตอนเช้าค่ะว่านู่นนี่นั่นแอมบอกว่าแอมจะประชุมทุกวันนะคะเขาสั่งของมาค่ะบอกว่าเนี่ยพี่วันนี้สั่งนี้มาแอมบอกโอเคจัดให้อะไรประมาณนี้ค่ะก็วันนี้เฉพาะแบบไม่ได้คุยอะไรนี่ก็ปิดไปเยอะนะคะและแอมอยากบอกว่าวันนี้เราได้ความรู้เยอะแยะเลยจากหลายๆท่านนะคะตั้งแต่ระดับที่แบบเข้ามาใหม่ๆคนที่ไม่เคยกล้าพูดเลยคนที่ไม่เคยกล้าทำอะไรเลยก็กล้านะคะระดับ elite ของเรานะคะก็มีน้องหมิวมาแบ่งปันน้องงานท่านเยอะไปหมดเลยเห็นไหมคะอู้อยู่ๆคะแนนมาจะถึง100อยู่แล้วนะคะอันนี้เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์นะคะจากการประชุมวันนี้ที่อัดคลิปวิดีโอเดี๋ยวหลังคลิปวิดีโอมีมันกว่านี้ค่ะว่ามีคำถามเยอะแยะจะต้องอะไรตรงไหนยังไงใครไม่เข้าเสียดายเสียดายนะคะพลาดเด็ดขาดเลยนะคุณรู้ไหมว่าคุณพลาดอะไรนะคะขออนุญาตส่งไมค์กลับคืนให้ท่านดร.สนีค่ะเชิญค่ะ
ครับขอบคุณ moderator นะครับ ส่งหัวใจรัวๆนะครับ ให้กับคุณแอมด้วย วันนี้ไปทานอะไรมาไม่แน่ใจนะตื่นเต้นมากผิดปกติเลยนะครับ <laughs> เมื่อวานผมส่งไป 13 นะครับ มีตอบมา 3ก็ทำให้ผมเนี่ย ขี้เกียจเขียนนะครับขี้เกียจเขียนว่าเขาสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติม ผมก็เลยทำคลิป TikTok 2 นาที 7 วินาทีออกมานะครับใครยังไม่ได้ดูนะ ผมก็เลยส่งอันนั้นไปนะบอกว่า ผมได้บอกเขานะครับหมายถึงว่าผมได้ คือเขาถามมาว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมไหม กลัวว่าเราพูดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะสื่อสารได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยใช้วิธี ทำคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับแล้วก็บอกว่า ขอบคุณมากครับที่ตอบกลับนะขออนุญาตส่งวิดีโอ2นาทีเพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้ศึกษาเกี่ยวกับบริษัทครับถ้าไม่สนใจแจ้งให้ทราบด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการรบกวนแต่ถ้าสนใจผมยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับต่อไปแบบนี้นะครับก็รอฟังอีกว่าเขาจะตอบกลับมาว่าอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นทำทุกวันนะครับก็นะบางคนที่ยัง ไม่ได้ผลนะครับก็อาจจะ ยังใหม่อยู่นะฮะก็ ไม่เป็นไรครับอย่างผมทำมา157วันแล้วนะครับตอนนี้ ได้ผลทุกวันแต่ว่าจะช้าหรือเร็วนะบางคนอย่างเช่นผมถามไปเมื่อช่วงที่ไปเชียงรายนะครับ ก่อนไปเชียงรายเพิ่งจะตอบมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็กลับมาแล้วถึงจะรู้กันนะว่า เขาสนใจนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้เที่ยวหน้าเนาะก็สำหรับช่วงแรกของการ แบ่งปันประสบการณ์ขออนุญาตจบการบันทึกไว้เท่านี้เดี๋ยวเชิญคุณแอมต่อนะครับคุณแอม